สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BeforeTheMatch ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยก่อนเกม ยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ ลีก นะครับ ก็ ถือว่าไม่ได้แบบตื่นเต้นอะไรกันมากนะครับ เพราะว่าเป็นเกมยุโรปก็จริงนะ แต่ว่าเป็นเป็น มันเป็นถ้วยเล็กสุดของรายการยุโรปนะครับผมก็คือ ยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ ลีก นะครับผมตอนแรกผมก็หา เฮ้ย ตอนแรกมันมีชื่อ ยูฟ่า ยูโรปา คอนเฟอเรนซ์ ลีก เลยเหรอ ชื่อมันนะอาจจะเป็นชื่อเก่านะ แต่ว่าอ่ะ ตอนนี้ก็คือพอเข้าไปดูเว็บไซต์ของ ยูฟ่า ก็คือ ยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ ลีก นะครับผมชื่อนี้แล้วนะ นะครับผมก็เป็นรอบ เพลย์ออฟ นะครับผม เตะกันในคืนวันพฤหัสนะครับ เวลาตีสองนะครับผม ถ้าใครตื่นดูก็โอเค ไม่มีปัญหา แต่ว่าอาจจะดูลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าการถ่ายทอดสดเนี่ย บี อิน Sport ไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนรอบนี้นะ เพราะว่าคงจะไปถ่ายรอบลึกอะ รอบแบ่งกลุ่มหรือรอบอะไรต่างๆเหล่านี้ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ถ่ายทอดสดให้ดูง่ายๆนะ ดังนั้นเนี่ยก็คงจะ ใช้ความสามารถกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมถ้า ผมได้ดู นะครับ บอกไว้ก่อนนะ after the match มีไม่มีเนี่ย เดี๋ยวผมดูอีกที เพราะว่า ถ้าได้ดูเต็มเกม ผมอาจจะมาลงคลิป after the match หลังเกมนะ แต่ถ้าไม่ได้ดูผมอาจจะข้ามไปนะครับผมแล้วก็ คงจะ ไปว่ากันในเกมพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์ก็เดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วใช่ไหม BeforeTheMatch เกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกับวูฟวันอาทิตย์นะครับ ก็ ดูก่อนนะ แต่ถ้าได้ดูนะครับ ผมก็จะมาเล่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมมากันว่าเป็นยังไงนะในการเจอกับเซอร์เวตนะครับเชลซีเจอเปิดบ้านคือเลกแรกเนี่ยเชลซีเล่นในบ้านก่อนนะครับเจอกับเซอร์เวตทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนะเดี๋ยวเลกสองเราต้องบุกไปเยือนนะก็คือแข่งอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าก็ไปต่อเลยนะครับผมพฤหัสหน้าก็เล่นต่อในเลกสองเลยนะครับก็ อย่างที่บอกครับเวลาการลงสนามมันเยอะอยู่แล้วครับตอนนี้เชลซีเราก็ใจเย็นๆนะครับผมแล้วก็ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างการให้สัมภาษณ์ของมาเรสกาเนี่ยประเด็นไม่ได้อยู่ที่เกมเลยครับ ประเด็นมันอยู่ที่การ ตลาดซื้อขายซะส่วนใหญ่โดยเฉพาะ จอฟิลิกเปิดตัวใช่ไหมและก็ที่สำคัญสองนักเตะคนสำคัญที่พูดถึงในการสัมภาษณ์นี้ก็คือเบนชีเวลกับลาฮีมสเตอร์ลิงที่เป็นประเด็นหนักที่สุดในช่วงรอบวันที่ผ่านมาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์คือ line up เดี๋ยวผมจะพูดชื่อนักเตะละกันที่เชลซีส่งชื่อนะเพราะ line up ผมหาในเว็บไซต์ต่างๆมันไม่เจอนะเพราะว่ามันเป็นเกมรอบเพย์ออฟแล้วแบบ มันไม่ใช่ยูโรปาลีกอะ เลยหาไม่ค่อยได้นะครับผมก็ขออภัยแล้วกันนะอาจจะเป็นภาพเดียวที่ได้เห็นในภาพนี้ไปจนจนจบคลิปนะครับก็ขออภัยแล้วกันนะผม หาเต็มที่แล้วนะครับผมคือบางเว็บมันก็ไม่มีบางเว็บมันก็แค่เป็นรายชื่อเฉยๆอะมันไม่ได้มี line up การคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับผมนะอ่ะโอเคเราไปว่ากันสิ่งที่มาเรสกาพูดเอาไว้ก่อนเกมมันก็ มาในวันแถลงข่าวนะครับสำหรับจูเอาเฟลิกซ์นึกว่าจะชูเสื้อตั้งแต่วันอังคารแล้วนะแต่ว่ากลายเป็นชูเสื้อวันนี้นะวันพุธนะครับผม มาเลสกาบอกครับก็เขาเป็นก่อนอื่นเลยนะก็คือเขาเป็นนักเตะที่ดีครับมีนักเตะเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สโมสรเนี่ยเคย คือรู้จักเขาตั้งแต่สองปีก่อนแล้วก็คือเคยเซ็นมายืมตัวมานะครับผมแล้วก็ สิ่งที่ดีเกี่ยวเขาเนี่ยคือเขาเล่นได้หลายตำแหน่งไฮบริดประมาณนั้นนะครับก็เล่นปีกได้ริมเส้นด้านนอก ตัวรุกด้านในแล้วก็เบอร์เก้าได้นะครับผมแล้วก็ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นนักเตะที่ดีแต่ว่าเกมในวันพรุ่งนี้กับเซอร์เวตเนี่ย จะยังไม่มีชื่อนะครับลงเล่นในเกมแต่เกมกับวูฟผมว่าน่าจะมีอยู่แล้วแหละตัวจริงตัวสำรองนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องกาลาเกอร์นะครับผม มาเลสกาเขาบอกว่า คือมันเป็นคำถามของแฟนๆคือนักข่าวถามประมาณว่าแบบ แฟนบอลจะเข้าใจไหมกับการปล่อยตัวกาลาเกอร์ไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดนะครับผม ก็ ตัวมาเลสกาเขาไม่ทราบเนี่ยก็พูดตามตรงอ่ะนะครับผมด้วยความจริงใจอ่ะความซื่อสัตย์ของเขาก็คือด้วยความสัตย์จริงก็คือเขาไม่ทราบนะครับ แล้วก็เรื่องสเตอร์ลิงกับเบนชีเวลอ่ะมาเข้ามาเข้าสู่เรื่องประเด็นหลักๆเลยนะครับผม มาเลสกาเขาบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่ซ้อมแยกนะครับ ซ้อมแยกกับทีมนะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันชัดเจนมากสองคนนี้เชลซีพร้อมรับฟังข้อเสนอแล้วพร้อมจะปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับเพราะว่า เหลือเวลาในตลาดรู้สึกจะไม่ถึงสัปดาห์แล้วนะเกือบจะสัปประมาณสัปดาห์นึงประมาณสัปดาห์นึง เจ็ดแปด วันประมาณนี้เพราะว่า เหมือนตลาดรอบนี้มันปิดวันที่สามสิบอะครับมันไม่ใช่วันที่หนึ่งกันยา เออมันไปปิดวันที่สามสิบวันศุกร์นะครับเพราะว่า สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งเนี่ยมันตรงกับวันเสาร์เพราะถ้าลากไปเป็นวันจันทร์ก็คือวันที่สองเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาไม่ลากอย่างนั้นนะผมไม่ทราบ แต่ ตอนนี้ที่เขาประกาศว่าการตลาดตลาดนักเตะซัมเมอร์จะปิดคือวันที่สามสิบสิงหาคม นะครับก็คือคืนวันที่สามสิบอ่ะถ้าตรงกับบ้านเราก็ประมาณตีห้าของวันเสาร์อ่ะของวันที่หนึ่งบ้านเรานะตีห้านะครับ ประมาณนี้นะ แต่ยังไงมันคงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมว่ามันจะปิด วันนั้นอย่างเป็นทางการเลยหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ค่อยดูกันไปแต่ว่าณเวลานี้ก็คือเวลา คือวันที่สามสิบนะครับผม ตอนนี้ทั้งคู่ซ้อมแยกอย่างที่บอกครับสถานการณ์ค่อนข้างชัดเจนไม่มีอะไรที่จะต้องอัปเดตนะครับผมก็คือสถานการณ์ก็คือประมาณว่า ไม่ได้อยู่ในทีมอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ คือเหมือนเราสรุปง่ายๆก็คือคงไม่เข้าแผนอ่ะ ก็คือจับซ้อมแยกไป นะครับ พวกเขาเป็นนักเตะเชลซีอยู่ตอนนี้นะจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่ ก็มีเวลาก็มีความเป็นไปได้นะครับที่อาจจะให้เขาได้ลงเล่นกันทั้งคู่นะ พวกเขาถ้าพวกเขาต้องการเวลาลงสนามเนี่ย เป็นการดีกว่าที่เขาจะย้ายทีมออกจากทีมไปนะครับก็พูดประมาณนี้เลยนะ นักข่าวบอกว่ามันดูโหดร้ายไปไหม มาเลสกาบอกว่าไม่คิดอย่างนั้นครับเขาพยายามซื่อสัตย์กับตัวเองพูดความจริงออกไปครับความความรู้สึกเขาออกไป แบบความหวังดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับด้วยเขาจะไม่โกหกตัวเองประมาณนั้นครับ ผมได้พูดคุยกับสเตอร์ลิงก่อนเกมกับซิตี้แล้ว ผมบอกเขาว่า จะเป็นตัวจริงเนี่ย หรือจะได้ลงสนามเนี่ยก็ต้องดิ้นรนหน่อยนะ พยายามหน่อยนะนะครับผม เพื่อให้ได้ลงเล่นนะครับ นี่คือเหตุผล ส่วนชีเวลคือเขาเป็นนักเตะที่น่ารักนะ friendly นะครับผมแล้วก็เขาเป็นนักเตะที่ก็ต้องดิ้นรนเช่นกัน กับการแย่งตำแหน่งตัวจริง ถ้าคุณมองว่าเรื่องนี้มันแบบนิยามไปว่ามันโหดร้ายใช่ไหมก็อยู่ที่การตัดสินใจของพวกคุณแล้วกันจะมองกันยังไง แต่สำหรับผมแล้วมันไม่ได้โหดร้ายอะไรนะครับผมมันแค่ เป็นเรื่องของความที่แบบพูดด้วยความจริงใจอ่ะ ไม่ปิดบังไม่อะไรไม่แอ๊บอ่ะประมาณนี้นะครับผมไม่ เฮ้ยแบบเฮ้ยเดี๋ยวค่อยพูดกันแบบประมาณว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลงสนามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่ว่า มันขัดต่อการที่แบบจะเข้าแผนหรือทำให้แผนมันของมาเลสกาตามความตั้งใจของเขาคือจะให้เล่นแบบนู้นแบบนี้แต่นักเตะทำไม่ได้แต่ก็ฝืนส่งลงไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับผมก็ คืออาจจะเป็นเรื่องที่ตอนนี้มาเลสกาเขาพยายาม จัดการเรื่องห้องแต่งตัวนะครับผมเพื่อไม่ให้นักเตะมันมากเกินไป สำหรับทีมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ คือ รักษายังไงนะจะทำให้นักเตะภายในทีมมันมีความสุขบริหารยังไงประมาณนี้นะครับ มาเรสกาบอกว่ามันก็เป็นหน้าที่ผู้จัดการทีมทุกคนแหละที่ทำให้นักเตะมีความสุขแต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมีนักเตะแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นที่จะได้ลงสนาม นะครับ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขกับ happy กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับผม ผมพยายามซื่อสัตย์กับพวกเขา กับเสมอกับพวกเขาเสมอทุกคนเลยนะครับ เสียงต่างๆรอบข้างเสียงรบกวนต่างๆเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆภายนอกเนี่ยมันก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมทำงานกับนักเตะยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองคน ตั้งแต่ที่เรากลับมาจากสหรัฐอเมริกานะครับผมไม่ได้ทำงานกับนักเตะตั้งสี่สิบสองหรือสี่สิบสามคนนะแต่มีนักเตะมากกว่าสิบห้าคนเนี่ยแยกกันฝึกซ้อมอยู่ตอนนี้ นะครับ ประมาณนั้นนะ เรื่องนักเตะใหม่นะมาเรสกาบอกว่า คือสองนักเตะแหละก็คือทั้งเนโต้และก็เฟลิกซ์เพราะว่าย้ายมาไล่ๆกันครับเพราะว่าเนโต้มาสัปดาห์ก่อนใช่ไหมแล้วก็เฟลิกซ์ก็มาสัปดาห์นี้ก็ใกล้ๆกันนะครับ มาเรสกาเขาบอกว่าเนโต้เนี่ยเล่นปีกขวาได้ปีกซ้ายได้ นะครับเฟลิกซ์เนี่ยกองกลางตัวรุกก็ได้เบอร์เก้าก็ได้ริมเส้นก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันมีเกมการแข่งขันมากมายรอเราอยู่อยู่แล้วนะครับผมก็คือใช้สลับกันสามารถแทนกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของกำลังในทีมหรือ squad depth นะครับผมมาเรสกาบอกว่า มันคือนักเตะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่เราต้องการขุมกำลังตอนเนี้ยเราต้องการแค่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ ลงสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ลงในเกมกับซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะไม่การันตีนะครับ ว่าจะต้องเป็นคนเดิมชุดเดิมนะครับผมไม่ได้ทำงานกับนักเตะสี่สิบสองคนนะผมกำลังทำงานร่วมกับนักเตะยี่สิบเอ็ดคนเซสชั่นวันนี้เนี่ยซ้อมกันซ้อมกันยี่สิบคนเมื่อวานมียี่สิบเอ็ดคนแล้วก็การบินไปที่สหรัฐเนี่ยมีนักเตะอยู่กับเราเนี่ยยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดคน นะครับผมนะประมาณนี้นะเขาพูดไว้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ครับอ่ะโอเค เรื่องสเตอร์ลิงนะครับผมชีเวลเนี่ยกับชีเวลเนี่ยถ้าสมมุติไม่ได้ย้ายออกจากทีมอ่ะคือยังย้ายไม่ได้สมมุตินะ เขาอาจจะได้ลงเล่นใช่ไหม นะครับผม มาเลสกาเขาบอกว่า ยังเร็วเกินไปครับยังมีเวลาอีกสิบวันนะครับสำหรับตลาดนักเตะหลายสิ่งหลายอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เห็นอยู่สิบวันก่อนหน้านี้ก็เห็นอยู่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็ย้ายทีมไปก็กาลาเกอร์เนี่ยล่าสุดใช่ไหมย้ายไปโบย่าฮัมฟรีย์ นะครับผมเดี๋ยวลูคาคูกำลังจะตามไปนะครับผมเพราะว่า เหมือนกับว่าตอนนี้นาโปลีจริงจังแล้วก็พยายามคุยกับเชลซีให้ตกลงให้เร็วอ่ะประมาณนี้นะครับ คือตกลงกันให้ได้อ่ะนะครับ เรื่องการขายคอนเนอร์กาลาเกอร์นะมาเรสกาเขาบอกว่า หลายสโมสรเนี่ย ต้องขายนักเตะจากอะคาเดมี่ผมได้พูดถึงก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนเขาบอกว่าเขาชอบต๊อตตินะที่แบบเห็นต๊อตติอยู่กับโรม่ายี่สิบปี เราอยากเห็นแบบนั้นอยู่แล้วครับเรารักเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นอะ ที่แบบนักเตะอยู่กับสโมสรเดียวอยู่หลายสิบปีอะไรประมาณนี้แต่กฎ การเงินเนี่ย พี เอส อาร์ ของพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันทำให้แตกต่างออกไปเล็กน้อยบางครั้งเนี่ยคุณจำเป็นต้องขายนักเตะจากอะคาเดมี่ที่ได้ราคากลับมาเนี่ยที่ได้เงินเข้ากระเป๋าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนี่คือสถานการณ์ครับคือกฎมันเขียนอย่างนั้นอ่ะคือนับประมาณว่าถ้าเด็กจากอะคาเดมี่ถ้าเราขายได้เนี่ยได้มาเท่าไหร่ก็เต็มๆไม่ต้องหักอะไรไม่ต้องหักไอ้อะไรนะ ค่าเสื่อมสภาพอะอะไรประมาณนั้นครับเออที่เขาเรียกกันอะนะครับผม แล้วก็แนวทางการเล่นของเราเนี่ย น่าเสียดายครับที่ลาเวียเนี่ย ฟิตไม่ทันแค่นั้นเองในในซีซั่นก่อนนะครับแต่ปีเนี้ยเขาทำได้ดีแล้วเขาเป็น ผู้ช่วยที่ยิ่งใหญ่เลยนะคือคอยปัดกวาดอะไรประมาณนี้ครับเล่นเกมรับหรือนู่นนี่อะไรแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเรามีเอนโซซึ่งในแง่บุคลิกเนี่ยและ character เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งครับ เราโอเคในแบบที่เราเป็นแนวทางที่การแนวทางการเล่นของเราตอนนี้นะครับ สถานการณ์เกี่ยวสเตอร์ลิงมาเลสกาบอกว่า ตอนที่ ในเกมแรกเนี่ยเล็กซ์แฮม อลิกจอร์จลงก่อนใช่ไหมนัดสองเป็นมูดิก นะครับผม มันเป็นโอกาสของเขาทั้งหมดครับที่จะได้ลงสนามผมก็ผมไม่ได้บอกว่าสเตอร์ลิงไม่ใช่นักเตะที่ดีนะแต่ว่าผมชอบปีกประเภทต่างๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นนักเตะประมาณว่าแบบสไตล์แบบเทคนิคอะ ประมาณนั้นแหละ สไตล์แบบเจาเฟลิกอะ เลี้ยงจี้ได้นะครับผม ไปกับบอลได้ดีแบบความสามารถเฉพาะตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เร็วแล้วก็จี้อย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะคิดนะครับผมว่าเพราะว่าเราไม่ได้เป็นมาเลสกาที่แบบเราจะรู้ว่าเราชอบนักเตะ สไตล์ไหนขออภัยนะครับผมกระแทกไมค์เมื่อกี้ แล้วก็นักเตะที่ซ้อมแยกเนี่ย มาเลสกาเขาบอกว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ทำให้นักเตะมันรู้สึกสบายใจ เออมันไม่รู้สึกเหมือนแบบ มัน มันไม่ได้รู้สึกดีอ่ะเข้าใจไหมตอนเนี้ยถึงแม้จะซ้อมแยกกันก็ตามเนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับแต่มันเป็นการดีที่รู้ว่าคุณต้องการอยู่ต่อเนี่ยคุณต้องดิ้นรนเพื่อ เอาเวลาหรือนาทีในการลงเล่นให้ได้อะไรประมาณ อย่างที่คุณเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาในฐานะนักเตะใช่หรือไม่มาเรสกาบอกว่า คุณก็ต้องพยายามหาวิธีโดยเร็วที่สุดอะแก้ปัญหาเพราะคุณต้องมีส่วนร่วมกับสโมสรและต้องให้ได้ลง ต้องให้ได้ต้องทำให้ได้แม้ว่ามีเวลาไม่มากก็ตาม เอ่อต้องทำให้ได้นะครับผมแล้วก็อัปเดตอาการบาดเจ็บลิสเจมนะครับผม มาเรสกาบอกว่า เขายังบาดเขายังบาดเจ็บอยู่เขามีชื่อแหละ เพราะว่าใส่ชื่อไปนะระหว่างสองเลกเนี่ยที่เชลซีจะเล่นนะครับผมคือใส่ชื่อลิสเจมไปแต่ว่าเกมกับในเกมกับเซอร์เวตในวันพรุ่งนี้เนี่ยลงไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ก็คือ หวังว่าคงจะหายทันสัปดาห์หน้ามั้งหรืออะไรแบบนี้ผมไม่รู้นะนะครับผม แล้วก็เลือกกัปตันทีมเนี่ยมาเรสกาบอกว่าลิสเจมเป็นกัปตันทีมอยู่แล้วจากนั้น เรามีนักเตะที่เป็นรองกัปตันทีมสามหรือสี่คนยกตัวอย่างเอนโซเรากำลังเสนอชื่อเพิ่มอีกคนหรือสองคนก็คือ ให้มีความรับผิดชอบมากขึ้นในทีมหนึ่งในนั้นก็คืออาจจะเป็นรีวายโควิล นะครับผมนะแล้วก็พูดถึงคู่แข่งอย่างเซอร์เวตนะครับผมมาเลสกาบอกว่า เราจะพยายามเอาชนะทุกเกมครับเกมกับซิตี้เราพยายามจะทำเช่นนั้นแหละ เราค่อนข้างสูสีในแง่โอกาสทำประตูหลายครั้ง ประมาณนั้นนะครับผมเราจะพยายามเอาชนะในวันพรุ่งนี้ให้ได้ และเริ่มต้นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวได้การเก็บชัยชนะในเกมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ เราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้และสัปและในสัปดาห์หน้า มุ่งเน้นไปที่เกมวันพรุ่งนี้ครับ จะต้องไม่ใช่ในแบบที่เราแบบเราจะต้องแพ้ในเกมอะไรเงี้ย และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรแบบนั้นอะลักษณะแบบในมุมที่ไม่ดีอะเออประมาณนั้นนะครับผมมุ่งเน้นไปนะครับแล้วก็แบบต้องการชัยชนะ นะครับผม ส่วนเรื่องของแฟนๆเชลซีนะครับมาเลสกาบอกว่า ผมบอกไปแล้วในช่วงท้ายเกมนะครับผมผมชอบสภาพแวดล้อมในสนามนะ เราพยายามครองบอลแต่บางครั้งเนี่ยเราไม่มีพื้นที่ในการทำเกมรุกก็คือมันมีภาพมีคลิปออกมานะครับที่ ตอนเชลซีครองบอลอยู่แหละ แล้ว เหมือนกำลังจะขึ้นเกมรุกแล้ว ส่งกลับหลังหรืออะไรประมาณนี้แหละนะครับผมเพราะว่าภาพมันไม่ได้ ผมไม่ได้เห็นว่าแบบ คลิปที่แบบไปในสนามอะไรเงี้ยเออมันไม่แน่ใจว่าจังหวะแบบไหนนะผมอาจจะเห็นไม่ไม่ไม่ครบถ้วนก็ได้คลิปแต่ว่ามันจะมีอยู่คลิปนึงที่เป็นแบบ โฟกัสไปที่มาเลสกาจริงๆอ่ะมาเลสกาคนเดียวเลยแล้วก็พอเหมือนแฟนบอลส่งเสียงไม่ค่อยพอใจก็หันไป ขายมือแล้วแบบอะไรอ่ะประมาณนี้แบบคือพวกคุณไปไอ้นั่นทำไมประมาณนี้นะครับก็ ก็พูดตอบประเด็นตรงนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องตลาดนักเตะเนี่ยมาเลสกาบอกว่าเขามีความสุขมากครับกับตลาด เชลซีที่ผ่านมาเนี่ย มาดูกันว่าสิบวันต่อจากเนี้ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในเรื่องการดึงนักเตะเข้ามาแต่ว่าก็มีเรื่องของนักเตะที่จะต้องขายออกไปด้วยครับดูทั้งขายทั้งเข้านะครับดังนั้นเนี่ยคงอาจจะไม่หยุดก็ได้นะนะครับผมเชลซีดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในวันจันทร์หลังจบเกมกับ ซิตี้นะมาเลสกาเขาบอกว่าผมไม่เห็นสเตอร์ลิงหลังจบเกมนะ เขาฝึกซ้อมแยกอยู่ตอนนี้ ผมไม่มีอะไรใหม่ที่จะบอกคุณพวกคุณนะครับบอกนักข่าวคุณได้คุยกับ คือผมได้คุยกับนักเตะแบบตัวต่อตัวหนึ่งวันก่อนเกมกับแมนซิตี้ก็คือคุยเคลียร์ใจกันอะประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่เป็นทั้งหมดสำหรับสิ่งที่มาเลสกาพูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับ เดี๋ยวรายชื่อเดี๋ยวผมไล่ให้ดูแล้วกันนะเชลซีส่งใครไปบ้างนะครับมันมีแบ่งเป็น list A กับ list B list B ประมาณว่าแบบ อายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีมั้ง หรือยี่สิบสามผมไม่รู้ตัวเลขนะตัวนี้นะน่าจะยี่สิบเอ็ดละมั้งนะครับก็คือรีวายโควิลเห็นไม่มีรายชื่อใน list A คือมันไปอยู่ใน list B นะครับ กับจอร์จอาเชมปงเคียโนไดเออร์แล้วก็ไทลิกจอร์จนะครับสี่คนนี้นะใน list B นะครับผม ก็ส่งรายชื่อไปทั้งหมดกี่คนเนี่ยหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ส่งรายชื่อยี่สิบหกคนนะ อืมนะ ก็ตอนแรกเนี่ยโทซินไม่มีชื่อนะแล้วก็ระบบเขาแก้กันใหม่ก่อนหน้านี้นะนะผมที่ตอนแรกผมรีทวิตของนิซ่ากิเซล่าไว้แล้วแบบเฮ้ยโทซินมันไม่มีชื่อเว้ยเออแต่อันเนี้ย น่าสนใจตรงที่ว่ากองหลังเนี่ยไม่มีชื่อเวสลีย์โฟฟาน่านะครับไม่มีนะ นะครับผม บางคนนะครับ เขาก็มองว่าแบบเอ้ยอาจจะพักก็ได้มั้งหรืออะไรแบบนี้ไม่ให้ลงบ่อยอาจจะรักษาเรื่องสภาพร่างกายของโฟฟาน่าหรือเปล่านี้ก็นั่นก็แล้วแต่ใครจะคิดนะครับผม อ่ะโอเคผู้รักษาประตูในส่งสามคนนะก็มีซานเชส จอร์เกนเซ่นแล้วก็มาคัสเบตติเนลี่นะครับผมกองหลังเซนเตอร์เนี่ยรวมทั้งเซนเตอร์ทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายอะไรรวมหมดเลยนะก็มีดีซาซี่นะครับคูคูเรย่าโทซิน อาดาราบิโอโยนะครับเบอร์โนบาเดชิลลิสเจมกุสโตแล้วก็เรนาโตเวกากองกลางเนี่ย ชูวูเมกามีข่าวจะขายแต่ว่ามีชื่อนะ นะครับผมเอนโซมาดูเอเก้ชุกูเมกานะครับผม ดิวส์บิริฮอลมอยเซสไกเซโดโรมิโอลาเวียนะครับแนวลุกก็มีแนวลุกในรวมทั้งปีกทั้งกองหน้าเลยนะก็คือเนโต้มูดริกแจ็คสันเอ็นกุนคูพาวเมอร์และก็มาร์กิล แล้วก็อย่างที่บอกว่าเพลิส B นะเพลิส B เนี่ย ก็มีอย่างที่บอกอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือรีวายโควิลจอชอาเชมปงเคียโนไดเออร์แล้วก็ไทลิกจอร์ดนะครับ เคียโนไดเออร์รู้สึกจะเป็น อ่า เล่นตำแหน่งรู้สึกจะมิดฟิลด์นะ อายุ สิบเจ็ด เองนะครับผมสำหรับเคียโนไดเออร์นะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะ squad depth แล้วแต่มาเลสกาจะส่งเลยครับ ก็เกมนี้มัน คือมันแทบบังคับจะต้องชนะสถานเดียวอะความเข้าใจผมอย่างนี้เลยนะ มันแทบจะแบบบังคับมากแบบคือมึงสกอร์อื่นไม่ได้เลยอะนะเข้าใจใช่ไหมครับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใน line up อะผมว่าคงจะยังใช้โรเบิร์ตซานเชสหรือไม่ก็ฟิลิปโจกันเซ่นนะผู้รักษาประตูยัง ห้าสิบ ห้าสิบ เลย กองหลังเนี่ย คูคูเรย่าจะตัวยืนหรอมั้งถ้าดีซาซี่มีชื่อแบบนี้อาจจะได้ลงนะ ไม่แน่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นโทซินคู่กับรีวายโควิล แบ็คขวาก็กุสโตไป ตรงกลางนี่แล้วแต่มาเลสกาจะเลือก อาจจะเป็นชุดเดิมจากแมนซิตี้ก็ได้ ลาเวีย เอนโซ ไกเซโด นะครับ แล้วก็พาวเมอร์เนี่ยตัวยืนและข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ จะใช้แจ็คสันต่อไหมก็ไม่แน่ หรือเปล่านะครับผมเนโต้อาจจะได้รับโอกาสก็ได้นะครับผมนะมาร์กิลอะไรแบบเนี้ยคือเกมแบบนี้อาจจะมีโอกาสนะคือ ไม่ค่อยแน่ใจในส่วนแนวรุกแหละ ว่าจะหมุนเวียนอาจจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าตาจากเกมกับแมนซิตี้ไปเลยทั้งหมดเลยหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งหรือจะยึดชุดเดิมจากเกมที่เจอกับแมนซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ก็อีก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 ทฤษฎีหนึ่งนะครับผมดังนั้นเนี่ยแล้วแต่เลยครับ ผมว่าส่งชุดไหนเนี่ยคือเกมพรุ่งนี้มันบังคับต้องชนะสถานเดียวมันไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับผมแล้วเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่งแพ้มาในเกมลีกเกมนี้มันต้องแบบชนะ เพื่อให้แฟนเชลซีมันจะได้กลับมาอะไรประมาณนี้สำหรับผมเนี่ยคือเกมอย่างเงี้ยเน้นแต่เกมลีกนะถ้าสมมุติทำได้โอเคแล้วแบบได้ผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสมมุติแพ้หรือเสมอมันยังมีเวลามันยังแบบไอ้นี่ได้แต่เกมอย่างเงี้ยที่ play off เนี่ยผมว่ามันต้องเน้นๆหน่อยเพราะว่ามาเลสกาคงจะใส่ใจแล้วก็คงจะเน้นหน่อยเป็นพิเศษนะครับในเกมนี้นะในการเจอกับเซอร์เวตนะครับก็ยังไงถ้าถ้าผมได้ตื่นดูผมพูดตรงนี้ก่อนนะถ้าได้ตื่นดูและได้ดูเต็มเกมได้ดูสดเงี้ยผมจะมา after the match ให้เพื่อนๆแฟนเชลซีได้รับทราบได้ฟังกัน ส่วนถ้าไม่ได้ดูเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำนะครับ ผมเป็นประเภทที่แบบว่าถ้าไม่ดูเนี่ยเขาผมจะไม่พูด เพราะว่าต่อให้ดู full match ย้อนหลังเนี่ยคืออารมณ์มันไม่ใช่อ่ะมันไม่เหมือนตอนที่ดูสดอ่ะเข้าใจใช่ไหมครับเราไม่คือมันรับรู้อยู่แล้วอ่ะสกอร์มันออกมาแบบนี้แต่เราไปดูย้อนหลังแค่ดูแท็กตรงแท็กติกแหละ คือแบบนั้นผมไม่ค่อยไม่ใช่สายแบบนั้นไงจะคุยแท็กติกให้มันลงลึกอะไรแบบนี้ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นรายละเอียดอะไรเงี้ย นะครับ การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวเราก็ไปดูเองก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นถ้าอยากจะรู้นะแต่นี่คือพูดในช่วงแบบสดจริงๆแล้วแบบพูดเออสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นอ่ะมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับผมดีกว่ารู้เรื่องแต่แรกอะไรอย่างนี้มันก็ผมไม่ค่อยสายไม่ได้ทำสายอะไรแบบนั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าได้ดูก็จะมา บอกให้ฟังนะว่ามันเป็นยังไงเรนโซมาเลกาลูกทีมอะไรกันอะไรแบบนี้แต่ถ้าไม่ผมก็จะไม่มานะครับผมนะก็ขออภัยตรงนี้ละกันนะครับผมในการหาดูนะเพราะว่าอาจจะดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่า beIN Sports มันไม่ได้ถ่ายมันถ่ายรอบลึกกว่านี้นะครับผมแล้วก็เตะตีสองนะครับวันพฤหัสอีกต่างหากแฟนเชลซีคงอาจจะคุ้นเคยสมัยก่อนนะที่เราเล่นยูโรป้าอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอันนี้มันคอนเฟอเรนซ์นะครับแล้วก็ ก็ความสนใจอาจจะไม่เยอะมากนะครับผมขนาด line up ผมก็หาพยายามหาแหละแต่ แต่ละเว็บมันไม่ได้ขึ้นมานะครับผมแค่ส่งรายชื่อเฉยๆว่ารายชื่อนักเตะทั้งสองทีมมีใครบ้างส่งให้ยูฟ่าอะไรประมาณนี้ก็มีประมาณนั้นเลยนะครับผมยังไงก็ ช่วงสัปดาห์นี้แหละจนปิดตลาดเราก็ตามลุ้นกันครับว่าเชลซีจะได้รับ นักเตะใหม่ไหมจะขายออกไหม ชาโลบาอ่ะมันโบยาขายไปแล้วโบอ่าชาโลบา จุกวูเมกา ดีซาซี่เห็นมีข่าวด้วยนะ เล็กๆน้อยๆแบบเหมือนเชลซีเสนอให้แมนยูสเตอร์ลิง จะปล่อยได้ไหมนะครับผม นักเตะคนอื่นๆจะยังไงต่อ นะครับผมก็คือได้ โอซิเมนปุ๊บมาร์คกิลเนี่ย จะต้องปล่อยยืมไหมหรืออะไรยังไงหรือได้เล่นต่อ ก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับผมมันสถานการณ์มัน คือมันใกล้แล้วแหละเพราะว่าพวกทุกอย่างมันน่าจะได้บทสรุปกันเร็วนะครับเพราะว่ามัน ไม่รู้เป็นอะไรตลาดนักเตะเป็นอย่างนี้ทุกทีครับอยู่ช่วงท้ายเนี่ยแม่งทำงานกันโอ้ขมักเขม้นแข็งขันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอ้ช่วงมีเวลาเป็นเดือนเนี่ย เดี๋ยวเจรจาไปเจรจามาปล่อย ปล่อยจอยอย่างงู้นอย่างนี้ เล่นกันไปเหลี่ยมกันไปเหลี่ยมกันมานะครับผมในเรื่องการเจรจาแต่พอท้ายวันวันสุดท้ายแม่งโอ้โหเดินเดียวกันอ่ะโอเคกูยอมแล้วแหละจ่ายแม่งจบๆเพื่อได้นักเตะมาอะไรประมาณนี้ก็รอลุ้นนะครับว่าเชลซีจะได้กองหน้าใหม่ไหม เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์กองหลังนี่ก็ไม่รู้นะครับ นะ มันมีหลายคนก็พูดนะครับว่าเอ้ยเชลซีอาจจะได้กองหลังใหม่ก็ได้อะไรแบบ เรามองกองหลังอะนะครับผมก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับยังไง ก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้สำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch เกม ยูฟ่า Conference League ใน รอบ Play-off เลกแรกระหว่างเชลซีกับเซอร์เวตก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ